เดินเล่นริมน้ำตอนกลางคืน อากาศเย็นเยอะเยือก จ้องมองภาพสะท้อนตัวเองในน้ำ มันดูแปลกๆนิดหน่อยนะ เหมือนไม่ใช่เรา มองใกล้ๆอีกที เฮ้ย นั่นมันใคร ภาพในน้ำไม่ใช่หน้าเรา มันมีรอยยิ้มที่น่ากลัว ดวงตาเป็นสีดำมืดสนิท จ้องกลับมาที่เรา มันกระซิบอะไรบางอย่างออกมา แกไม่ใช่คนเดียวอีกต่อไป รีบถอยหลังออกมา หันกลับไปมองในน้ำอีกครั้ง คราวนี้เป็นภาพสะท้อนตัวเองปกติ แต่ความรู้สึกหนาวสั่นยังคงอยู่ คิดว่าตาฝาดไปเองหรือเปล่า เดินกลับบ้านด้วยความเร็ว แต่ระหว่างทางได้ยินเสียงกระซิบตามหลัง เราจะอยู่กับแกตลอดไป มองไปรอบๆ ไม่มีใคร เร่งฝีเท้าแทบวิ่ง พยายามสลัดความรู้สึกนั้นทิ้งไป แต่รู้ดีว่าไม่ใช่แค่ตาฝาดแน่ๆ บางสิ่งบางอย่างได้ตามเรากลับมาแล้ว และมันกำลังแทรกซึมเข้ามาในตัวเรา ช้าๆ